สวัสดีครับทุกท่าน รายการประวัติศาสตร์ สาม นาที ซึ่งนำเสนอเป็นตอนแรกในวันนี้ จะขอเล่าเรื่องดาบแห่งเดโมเคลสครับ เดโมเคลสเป็นข้าราชบริพารที่มีนิสัยประจบประแจงของพระเจ้าดิโอเนเซียสที่สอง ผู้ทรงปกครองซีราคิวส์ นครรัฐและเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเกาะซิซิลี ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ปลายรองเท้าที่เป็นคาบสมุทรอิตาลี ในช่วงปีพศหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหก และปีพศหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับ วันหนึ่งเดโมเคลสได้ทูลพระราชาดิโอเนซิสอย่างสอพลอว่า ข้าแต่พระองค์ พระองค์ทรงชัยมงคล หรือมีความโชคดีอันเป็นที่ยิ่ง เพราะทรงเป็นมหาบุรุษที่เปี่ยมด้วยราชอำนาจ ราชศักดิ์ และทรงรายล้อมด้วยสรรพสิ่งอันวิจิตรงดงาม หรูหราอลังการ พระราชาดิโอไนเซียสตรัสตอบว่า ข้าเสนอให้เจ้าได้มาแทนที่ตำแหน่งข้าหนึ่งวัน เพื่อเจ้าจะได้ลิ้มลองความโชคดีอันเป็นที่ยิ่งนี้ด้วยตัวเอง เจ้าจะว่าอย่างไร เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นพะยะค่ะ เดโมเคลสทูลตอบตกลงอย่างรวดเร็วและกระตือรือร้น ต่อจากนั้นเดโมเคลสได้นั่งลงบนราชบัลลังก์แห่งซีราคิวส์ที่แวดล้อมไปด้วยของฟุ่มเฟือยนานาประการ แต่พระเจ้าดิโอเนเซียสทรงสั่งให้ทหารนำดาบมาหนึ่งเล่ม และผูกปลายด้ามจับของดาบไว้ด้วยขนหางม้าหนึ่งเส้น และนำดาบนี้ไปแขวนไว้เหนือราชบัลลังก์ของซีราคิวส์ที่เดโมเคลสกำลังนั่งอยู่ด้วยขนหางม้านั้น ราชประสงค์ของพระเจ้าดิโอเนเซียสคือให้เดโมเคลสรับรู้ความรู้สึกของการเป็นกษัตริย์ นั่นคือ แม้จะทรงมีราชสมบัติมากมาย แต่ก็ทรงต้องเฝ้าระวังด้วยความหวาดกลัว และความวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา ว่าจะมีภยันตรายอะไรเกิดขึ้น เพื่อโค่นล้มพระองค์หรือไม่ ในที่สุดเดโมเคลสก็ทูลอ้อนวอนขอสละตำแหน่งนี้ เพราะเขาไม่ต้องการที่จะมีความโชคดีอันที่ยิ่งเช่นนี้ และเดโมเคลสก็ตระหนักแล้วว่า สมบัติและอำนาจอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับอันตรายอันใหญ่หลวง ซิเซโร รัฐบุรุษ นักกฎหมาย นักวิชาการ และนักประวัติศาสตร์คนสำคัญของโรม ในยุคปลายสาธารณรัฐ ได้บันทึกเรื่องราวนี้ไว้ในเล่มที่ ห้า ของชุดหนังสือ Disputation โดยซิเซโรอธิบายว่า เนื่องด้วยพระเจ้าดิโอไนเซียสกระทำการทารุณโหดร้ายมามากมาย ก็จะได้ขึ้นครองราชย์ เมื่อทรงครองราชย์แล้ว พระองค์จึงทรงไม่สามารถจะปกครองอย่างเที่ยงธรรมได้ เพราะจะทำให้พระองค์อ่อนแอลง จนถูกศัตรูของพระองค์ประทุษร้ายได้ ดาบแห่งเดโมเคลสนี้เป็นตัวอย่างสุดท้ายในเซตของตัวอย่างที่แตกต่างกันชัดเจน ที่ซิเซโรนำมาแสดง เพื่อสนับสนุนข้อสรุปที่เขาพยายามนำเสนอใน Disputation เล่มที่ ห้า นี้ว่า ลำพังการมีคุณธรรมก็เพียงพอแล้วสำหรับการมีชีวิตอย่างมีความสุข หากท่านชื่นชอบเนื้อหาขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ของช่องด้วยครับ ขอบพระคุณครับ